อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะลอง test ดูให้ระยะว่าเป็นยังไงบ้างเรื่องความแรงเนาะไปเลยไปเลยเดี๋ยวตามไปให้ไปก่อนเลยนะก็รอดูสิว่าออกไปก่อนหนึ่งเสาไฟสองเสาไฟไปแล้ว สองเสาไฟสามเสาไฟไป ไปแล้วนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวไปลอง test ดูว่าสักช่วงระยะหนึ่งยูเทิร์นเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็ลอง test แบบขี่เกียร์หนึ่งนะก็ลองไปกันดู แต่คันที่ขี่ไปด้วยเนี่ยจะไปด้วยกันได้ไหมเนี่ยฮะ เอาไปเลยให้ขี่ไปก่อนขี่ไปก่อนขี่ไปก่อนนำไปก่อนเลยนำไปก่อนเลย นำไปก่อนเลยนะ ก็ อันนี้ก็ขี่เกียร์สามตอนแรกเกียร์หนึ่งนะเกียร์หนึ่งไม่ไปเลยตอนนี้เกียร์สามก็ <laughs> ตากล้องตามไม่ทันแล้ว อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะลอง test ดูให้ระยะว่าเป็นยังไงบ้างเรื่องความแรงเนาะไปเลยไปเลยเดี๋ยวตามไปให้ไปก่อนเลยนะก็รอดูสิว่าออกไปก่อนหนึ่งเสาไฟสองเสาไฟไปแล้ว สองเสาไฟสามเสาไฟไป ไปแล้วนะจ๊ะ ตามไม่ทันอีกแล้วนะ เป็นไงทีเดียวหายเลยไหม กดทีเดียวหายเลยก็เขาเรียกว่าพอเราทำทรงสมรรถนะคือดีแล้วอะล้อ สามพัน วัตต์นี่ขนาดว่าเป็นล้อสิบนิ้วนะความเร็วก็คือ ตอนนี้ก็จริงๆวิ่งได้ก็หนึ่งร้อยสี่สิบมีแน่นอนหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วแหละแต่เดี๋ยวว่ากะว่าจะลองเดี๋ยวลองไป test ถนนที่มันยาวกว่านี้แล้วใช้ จี พี เอส จับเราจะได้รู้ว่าความเร็วมันไปแค่ไหนเดี๋ยวยูเทิร์นกลับ ก็เดี๋ยวเป็นว่าถ้ายังไงก็อย่าลืมฝากผลงานด้วยค่ะติดตามร้านนะคะก็หรือว่าจะเป็นช่อง YouTube นะคะช่อง YouTube ก็เป็นช่องเจ๊หญิงจัดให้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเจ๊หญิงจัดให้ด้วยแล้วก็ฝากเพจร้านด้วยก็เป็นหญิงเรซซิ่งนะคะรถน้ำมันก็ทำรถไฟฟ้าก็ทำไม่ว่าคุณจะชอบแบบไหนก็สามารถ มาคุยกันได้มาสอบถามกันได้ว่าคุณอยากได้แบบไหนงบประมาณเท่าไหร่มีรถหรือยังหรือว่ายังไม่มีให้เราช่วยแนะนำเราก็ช่วยแนะนำได้หรือว่าจะโทรเข้ามาคุยสอบถามกันหรือว่าจะเป็น add ไลน์นะคะหรือว่าจะเป็นเบอร์โทรก็สามารถเข้ามาได้เนาะโอเคเดี๋ยว ก็จบตรงนี้แล้วก็ จะ ไปแล้วบ๊ายบาย